กระเพาะปัสสาวะอักเสบโรคสุดแสบของสาวออฟฟิศหรือสาวๆที่นั่งทำงานนะคะ วันนี้อาจารย์วิภาดามีสิ่งดีๆมาแบ่งปันกับสาวๆที่มีปัญหาเรื่องท่อปัสสาวะอักเสบเรื้อรัง เป็นๆหายๆเป็นแล้วสุดแสบแสบแล้วก็ทรมานมากๆเลย สิ่งที่เราจะต้องดูแลนะคะ เบื้องต้นหลังจากติดเชื้อในท่อปัสสาวะอักเสบ แต่ก่อนที่เราจะไปรู้กัน เรามาดูกันก่อนค่ะว่า อาการดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไร โรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบหรือท่อปัสสาวะอักเสบมักพบบ่อยในผู้หญิงนะคะ เพราะอะไร เพราะผู้หญิงเนี่ยมีท่อปัสสาวะที่ เล็กกว่าผู้ชายนั่นเอง ส่วนมากนะคะ ผู้หญิงเนี่ยเป็นบ่อยมาก แล้วเป็นเนี่ยทรมานทรมาน เพราะว่าประสบการณ์ที่อาจารย์วิเนี่ยเคยเป็นมาก่อนนะคะ เมื่อก่อนอาจารย์วิเนี่ยเย็บผ้าค่ะ เย็บตุ๊กตาอยู่กับบ้าน นั่งนานๆ เพราะห่วงการทำงานมากจนเกินไป ส่งผลให้ติดเชื้อในท่อปัสสาวะอักเสบบ่อยมาก เวลาเป็นแล้วสุดแสนจะทรมาน เพราะเวลาเราเข้าห้องน้ำเนี่ยไปปัสสาวะ จะรู้สึกว่า ปัสสาวะบ่อยไม่พอยังแสบปลายท่อปัสสาวะอีก ตรงนี้ค่ะทำให้เรารู้สึก กังวลตลอดเวลาเลย จะเดินทางไปไหนก็รู้สึกไม่อยากไป เพราะกลัวจะไม่มีที่เข้าห้องน้ำนั่นเองนะคะ สิ่งดีๆที่อาจารย์วิมาแบ่งปันวันนี้นะคะ ก็คือ 4 อาการที่จะทำให้เรารู้ได้ว่าเราเริ่มเป็นโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบแล้วค่ะ อาการที่1นะคะ เราจะปวดปัสสาวะบ่อยมาก วันหนึ่ง10 ครั้งขึ้นไป และบ่อยมากในช่วงกลางคืน เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าสุภาพสตรีท่านใดรู้สึกว่าปวดปัสสาวะบ่อยมากกว่าปกติ ก็รีบนะคะ เช็คด่วนแล้วจะได้รักษากันทันค่ะ อย่าปล่อยให้เรื้อรัง อาการที่2นะคะ เวลาเราปัสสาวะแต่ละครั้งเนี่ยจะรู้สึกแสบปลายท่อปัสสาวะหนักมาก แสบเหมือนแบบมีเข็มมีอะไรมาทิ่มแทงเราแป๊บๆช่วงใกล้จะสุดนะคะ ถ้าเป็นถึงขั้นนี้แล้วบอกเลยว่าสุดแสนทรมานเนื้อตัวสั่นเลยค่ะ บางครั้งเข้าห้องน้ำไปปัสสาวะไม่มีปัสสาวะออกมาด้วยซ้ำไปทรมานไหมคะ ถ้าท่านใดเคยเป็นอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะคะ ว่าเคยเป็นแล้ว 3. ในบางรายนะคะ ปล่อยไว้ทนไว้ จนกระทั่งปัสสาวะ ติดเลือดออกมาด้วยนะคะ อย่าปล่อยให้เป็นถึงขนาดนั้นนะคะ เพราะจริงๆแล้วอาการดังกล่าวที่อาจารย์วิได้พูดมาเนี่ย อาจารย์วิเคยเป็นมาหมดแล้ว แล้วเป็นบ่อยมาก แล้วเชื่อไหมคะว่าอาการที่4เนี่ยถึงขั้นขนาดเป็นไข้ เพราะเริ่มติดเชื้อขั้นรุนแรง เป็นไข้ หนาวหนาวร้อนๆ และรู้สึกว่าเริ่มปวดเมื่อยมาถึงไตแล้วนะคะนั้น 4 อาการนะคะที่ทำให้เรารู้ว่านี่เราเริ่มเป็นท่อปัสสาวะอักเสบแล้ว รีบรักษาด่วนนะคะ อย่าปล่อยทิ้งไว้ และทีเนี้ยเรามาดู 5 วิธีกับการดูแลเพื่อไม่ให้เกิดโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบกันค่ะวิธีที่ 1 นะคะ หลีกเลี่ยงการกลั้นปัสสาวะไว้นานๆค่ะ ถ้าปวดเมื่อใดพยายามหาห้องน้ำเข้าเพื่อไปปลดปล่อย ปัสสาวะออกทันทีนะคะ เพราะการที่เรากั้นปัสสาวะนานๆเนี่ยส่งผลให้ปัสสาวะเริ่มเกิดการติดเชื้อสะสมของเสียที่จะโดนขับออกกลายเป็น ติดเชื้อในท่อปัสสาวะนั่นเองค่ะ เพราะของเสียอนุมูลอิสระต่างๆที่เราดื่มน้ำเข้าไปแล้วเขาต้องขับออกทางท่อปัสสาวะเนี่ย ถ้าเราปวดเราไม่ไปผ่อนออก ไม่ไปคายออก ไม่ไปปัสสาวะออกเนี่ย เขาก็เริ่มสะสมเก่า ใหม่เพิ่มมาเก่าเข้าไป ก็เหมือนของบูดๆเน่าๆที่สะสมทับถมไว้ แต่นี่เป็นน้ำพอนานๆเริ่มเป็นตะกอนตะกัน สังเกตไหมคะ ตามท่อเท่าเวลาสกปรกนานๆน่ะเหมือนมีตะไคร่มาเป็นตะกอนตะกัน เริ่มทำให้ปัสสาวะไม่ออกเกิดการติดขัดนะคะ เพราะฉะนั้น วิธีที่ 1 ปวดเมื่อใด ไปปล่อยเมื่อนั้นนะคะ วิธีที่2นะคะ อาจารย์วิก็เชื่อว่าเป็นสิ่งที่ใครๆก็ต้องรู้ว่า โดยทั่วไปแล้วเนี่ยการดื่มน้ำเป็นสิ่งสำคัญมากๆ เพราะฉะนั้นวันหนึ่งเนี่ยเราควรดื่มน้ำประมาณ 8-10 แก้วใช่ไหมคะ เพื่อจะได้เพียงพอต่อความต้องการ เพื่อจะได้ไปทดแทน ของเก่าที่กำลังจะขับออก ดื่มน้ำเพื่อไป ชะล้างของเสียสิ่งอนุมูลอิสระต่างๆ ให้ขับออกทางเหงื่อปัสสาวะและอุจจาระ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราโดนขับปัสสาวะออก โดนขับเหงื่อออก แล้วเราไม่ดื่มน้ำเข้าไปทดแทน เพื่อให้ร่างกายได้รับของใหม่ๆเข้าไป ส่งผลให้เราเนี่ยนะคะ เกิดแห้งแล้งภายใน ของเก่าปล่อยออกของใหม่ไม่มีมา ก็จะทำให้สะสมเชื้อโรคอนุมูลอิสระ เวลาเราดื่มน้ำน้อย สังเกตไหมคะว่าปัสสาวะเราเหลืองข้นมาก ถ้าข้นบ่อยๆ กลายเป็นขุ่น ก็จะเริ่มทำให้เราติดเชื้อในท่อปัสสาวะแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นดื่มน้ำเยอะๆนะคะ จะให้ดีเอาน้ำหนักตัวเราเนี่ยมาหาร ด้วย 40 คุณจะรู้เลยว่าคุณควรจะดื่มน้ำวันละกี่ลิตรต่อวันนะคะ อาจารย์วิหนัก 53 กิโลกรัม หารด้วย 4 อาจารย์วิต้องดื่มน้ำ 2 ลิตรค่ะ 2 ลิตรก็อยู่ประมาณ 4 ขวดเล็ก นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ลองหารกันดูนะคะ แล้วลองคำนวณดูว่าคุณดื่มน้ำเพียงพอในแต่ละวันหรือเปล่า ถ้ายังไม่ถึงดื่มให้ถึงนะคะ จะได้มีสุขภาพที่ดี ข้อที่ 3 สำคัญมากๆค่ะ ทุกๆครั้งที่เราเข้าไปปัสสาวะแล้วเนี่ย เราควรจะทำความสะอาด จุดซ่อนเร้นของเราให้สะอาด เพราะว่าถ้าเราทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นไม่สะอาดเท่าที่ควร สิ่งสกปรกที่อยู่บริเวณรอบๆก็จะทำหน้าที่นำเชื้อโรคเข้าไปสู่ภายในท่อปัสสาวะเราได้นะคะ สิ่งสำคัญที่สุดถ้าเป็นสุภาพสตรีเนี่ยแนะนำนะคะให้ทำความสะอาดด้านหน้าไปด้านหลังค่ะเพราะถ้าเราปัสสาวะและอุจจาระด้วยเนี่ยอุจจาระเนี่ยสกปรกมากๆนะคะเพราะมันเป็นกากใยอาหารที่เน่าและเสียถูกการขับออกถ้าเราเช็ดมาด้านหน้าจะส่งผลให้มาติดเชื้อในท่อปัสสาวะอักเสบได้ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะการทำความสะอาดหลังปัสสาวะทุกครั้งก็จะเยี่ยมมากๆเลยค่ะข้อที่ 4 สำคัญมากๆนะคะสำหรับท่านที่มีครอบครัวเพราะอะไร เพราะหลังจากการที่เรามีเพศสัมพันธ์ในทุกๆครั้งเนี่ยแนะนำเลยนะคะเราควรอาบน้ำชำระร่างกายชำระสิ่งสกปรกออกให้หมดและ เคล็ดลับเลยนะคะเราควรจะปัสสาวะทิ้งทุกครั้งด้วยหลังมีเพศสัมพันธ์และทำความสะอาดให้สะอาดที่สุดเท่าที่เรารู้สึกได้ค่ะสำคัญนะคะอย่าลืมทำกันนะคะข้อที่ 5 สำคัญมากๆเลยนะคะถ้าคุณเป็นอีกคนหนึ่งที่มักจะเกิดโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบบ่อยๆคุณควรที่จะหา สมุนไพรหรือผลิตภัณฑ์มาดูแล ตรงจุด มาฟื้นฟูมา ขับของเสียออกจากร่างกายเพราะว่าบางครั้ง ในท่อปัสสาวะอักเสบของเราเนี่ยมันมีการติดเชื้อเรื้อรังอยู่เมื่อใดก็ตามที่เราไปสะกิดมันเนี่ย มันก็จะเกิดขึ้นมาในทันทีเพราะมันมีเชื้อที่ค้างอยู่ในนั้นสิ่งสำคัญที่สุดถ้าเราเนี่ยเป็นคนที่ใส่ใจดูแลสุขภาพเราจริงๆรักสุขภาพเราจริงๆเราจะต้องเลือกรับประทานอาหารที่ดีและปลอดภัย งดเลยนะคะเรื่องของหมักของดองเพราะของเหล่านี้เขาจะไปตกค้างแล้วทำให้ก่อเกิดเชื้ออนุมูลอิสระได้ง่าย อาจารย์วิก็แนะนำนะคะในส่วนตัวที่เคย เย็บตุ๊กตานั่งอยู่กับที่นานๆแล้วเป็นโรคนี้บ่อยมากลุกลามถึงขนาดเป็นกรวยไตอักเสบเลยนะคะอย่าปล่อยให้เป็นถึงขนาดนั้นรีบดูแลและใส่ใจตัวเอง อาจารย์วิก็พยายามค้นหาสมุนไพรมาดื่มและรับประทานในทุกๆวันจะทำให้สุขภาพเราดีขึ้นและทำให้เราทำงานได้อย่างมีความสุขด้วยค่ะไม่ต้องกังวลกับการเข้าห้องน้ำไม่ต้องกังวลกับการเดินทางว่าไปทางไกลขึ้นทางด่วนจะไม่มีห้องน้ำให้เราเข้ากลัวว่าจะต้องติดเชื้ออีกก็ไม่กล้าเดินทางไปไหนวันนี้รีบหาสมุนไพรมาดื่มเพื่อฟื้นฟูดูแลระบบภายในขับของเสียออกจากร่างกายก็จะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่มีสุขภาพดี การที่เรามีของเสียอยู่ในร่างกายก็ส่งผลให้เราเป็นโรคที่เรื้อรังและแก้ไม่หายนานวันนานวันก็จะเป็นโรคที่ร้ายแรง อย่าปล่อยทิ้งไว้กันนะคะ ด้วยรักจากใจอาจารย์วิภาดามาแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับสาวๆ ให้กับท่านที่มีปัญหาเรื่องท่อปัสสาวะอักเสบ หรือกระเพาะปัสสาวะอักเสบ แล้ววันนี้นะคะ ถ้าท่านใดที่มีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นโรคนี้ สามารถ inbox เข้ามาโทรเข้ามาถามอาจารย์วิเป็นการส่วนตัวได้เลยนะคะ ยินดีที่จะให้คำปรึกษา และก็ช่วยในเรื่องของการแก้ปัญหาเพื่อให้ท่านเนี่ย ทำงานอย่างมีความสุขและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขด้วยค่ะ ไม่ต้องกังวลค่ะเราจะเก็บความลับของท่านไว้เป็นอย่างดี และจะดูแลแก้ปัญหาให้ท่านจนท่านมีสุขภาพที่ดีเลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ไม่มีอะไรมีความสุขเท่ากับการมีสุขภาพดีค่ะ สวัสดีค่ะ